ดีค่ะ มื้อนี้แม่แก้วนะจ้าสิมาห่อส้มหมู สิมาคั่นส้มหมูให้เบิ่งนะจ้าวิธีเฮ็ดมาเบิ่งนะจ้าเด้อ ก่อนอื่นแม่ก็สิตวง นี่เนื้อเนาะจ้า เนื้อหมูสับแล้วนะจ้า เนื้อหมูสับแล้วประมาณไอ้แม่มื้อนี้แม่เฮ็ด กิโลหนึ่งกับอีก อีกสี่ขีดเนาะจ้าเนาะ โลสี่ขีดบ่พอโลครึ่งเนาะจ้าโลครึ่งมันต้องโลห้าขีดเนาะ อันนี้โลสี่ขีดจ้าแต่มึงแม่สิเอาส่วนผสมใส่เนาะจ้าเนาะอันนี้ตำกระเทียมแล้วนะจ้ะ ตำกระเทียมขีดกว่านะจ้ะขีดครึ่งกระเทียมขีดครึ่ง แล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือข้าวนะจ้ะข้าวเหนียวข้าวเหนียวหนึ่ง ข้าวเหนียวหนึ่งเขาก็ไปเอาไป เอาไปไอ้น้ำซุปน้ำจากน้อยเนาะแล้วก็ปั้นจืดนะจ้ะแล้วก็เอามาใส่ เอาข้าวเหนียวหรือว่า เพื่อนๆจะเอาข้าวเจ้าก็ได้เนาะจ้ะถ้าบ่มีข้าวเหนียว เอาข้าวเจ้าก็ได้ นี่เขาก็จะ หนังนะจ้ะขาดบ่ได้ก็คือหนังเนาะ หนังต้มต้มสุกหั่นแล้วเนาะจ้าหั่นแล้ว มื้อนี้หนัง แม่บ่ใส่หนังลายเนาะมื้อนี้เนาะ งวดก้อนอยากหนังอยากลาย มื้อนี้บ่ใส่ลายปานใดเนาะจ้าหนัง หนังลาย คนเข้ากันจักน้อยเนาะจ้าเดี๋ยวแม่สิเฮ็ดแบบตวงนะจ้าเด้อ ตวงตวงหมูนะจ้ามื้อนี้เนาะ คลิปก่อนนั้นแม่บ่ได้ตวงเนาะแม่ใส่แม่ใส่ประมาณเอาซื่อๆ ใส่เกลือประมาณเอามื้อนี้แม่สิเฮ็ดแบบตวงเนาะ เฮ็ดแบบตวงให้เบิ่ง นี่ตวงใส่ถ้วยเนาะจ้าเต็มถ้วยนี่ก็คือ ใส่เกลือก้นถ้วยหนึ่ง นี่จ้า นี่ตวงถ้วยเนาะจ้า ได้ถ้วยหนึ่ง ตวงถ้วย ก่อนเขาสิไอ้ปรุงเอาเกลือใส่เขาก็ต้องตวงก่อนจ้าเฮ็ดแบบตวงสองถ้วย สองถ้วย อันนี้ได้สองถ้วยครึ่งเนาะจ้า สองถ้วยครึ่งบัดนี้แม่สิมาตวงเกลือเนาะจ้า ตวงเกลือเกลือใส่ก้นถ้วยเนาะจ้าถ้วยต่อก้นเนาะถ้วยหนึ่งต่อก้นถ้วยเนาะ ตวงเกลือใส่ นี่จ้า อันนี้ก็คือ ก้นหนึ่งแล้วต่อถ้วยหนึ่งเนาะ สอง สอง สองอันนี้ครึ่งนะจ้าเนาะเพราะว่ามันได้สองถ้วยครึ่งเนาะเขาก็ต้องตวงเกลือนี่ สองก้นกับอีกครึ่งถ้วยเออเออกับอีกครึ่งก้นพอแล้วจ้า ครบแล้ว ครบแล้วแบบนี้ ขันสมมติว่าเขาเฮ็ดแล้วเขาก็มาซิมเบิ่งนะจ้าขันให้มันน้ำกันดีๆขันสมกับมือปุ่นก็ได้เนาะจ้าเนาะหมูนี่ สมหมูหมูแหนมนี่จ้า
หนังมันบ่อันใหญ่ตัวเล็กเนี่ย
จ้าเด้อเนี่ย ถ้ามันบ่พออีหยังเฮาคั่นให้มันได้แล้วนำกันดีๆจนว่าเฮาสิพอห่อได้แล้วเฮาก็ ให้มันเป็นกับมือก็ได้เนาะจ้าเนาะเฮาก็ต้องซิมเบิ่ง แกะซิมเบิ่งจักหน่อยแล้วก็คันมันคือจางเฮาก็เอาเกลือเพิ่มอีกก็ได้จ้าอันนี้คือใกล้เคียงที่สุดนะจ้าบางทีก็พอเอาพอดี นี่เด้อจ้าแบบนี้เด้อเพื่อนๆอยากเฮ็ดก็ เฮ็ดนำแม่ลองเบิ่งได้จ้าเด้อดีอยู่จ้าสูตรนี้ดีจ้าดี นี่ทำบ่พอเกลือแต่ว่าเขาก็ต้อง ไปฟ้าวใส่หลายเกลือ คั่นเบิ่งซะก่อนตวงแล้วจ้ะ แค่นี้ละจ้า จะขอกดไลค์กดแชร์ให้แม่นี่ด้วยจ้ะจ้าเด้อ จ้าผู้ใดจะเฮ็ดนำก็เฮ็ด พี่น้องเพื่อนๆอยากเฮ็ดก็เฮ็ดได้จ้าลองเฮ็ดเบิ่งสูตรเนี่ย แม่คิดว่ามันดีนั่นแหละจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า